สวัสดีครับพ่อผมฮาร์ทนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โชว์รูม เอฟ เอส เค นะครับตลิ่งชันนะครับ หรือว่านิวตันตลิ่งชันนั่นเองนะครับผม วันนี้ผมจะพามารู้จักกับตัวน้องใหม่นะครับ ตัว Glory i Auto นะครับ ผมบอกได้เลยว่าเป็นน้องใหม่จริงครับ แต่อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีนะครับ หรือว่าประสิทธิภาพของเขาผมบอกได้เลยว่าเต็มที่มากๆ และที่สำคัญราคานะครับ จากปกตินะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่สำหรับพิเศษร้อยท่านแรกนะครับ ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ยังไม่พอนะครับผม ยังมี warranty นะครับ warranty ให้อีก หนึ่งแสนห้าหมื่น โล หรือว่า ห้า ปีนะครับ และที่สำคัญยังไม่พออีกครับนะครับ ขับไปแล้วนะครับ ห้า ปีนะครับ หรือ หนึ่งแสน กิโลเนี่ยครับเขาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือเช็คพวกน้ำยาแอร์หรืออะไรให้ทุกอย่างฟรีหมดนะครับ ในระยะ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน โลให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงผมพาไปดูตัวรถตัวจริง หรือใกล้ๆกันดีกว่าครับ กระจังหน้าจะเป็นโลโก้ของ DFSK นะครับผม แล้วก็จะข้างล่างจะเป็นกล้องนะครับ พร้อมด้วยเป็นสัญลักษณ์ของดาวนะครับ ที่เป็นแบบนี้มานะครับ เป็นสัญลักษณ์ของดาวที่ทางอินโดนีเซียเขาบอกมานะครับผม มาพร้อมด้วยไฟตัดหมอกนะครับ และก็ไฟหน้านะครับผมเป็น แอล อี ดี หมดทั้งคันนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมพาดูด้านข้างไปเรื่อยๆนะครับ กระจกนะครับจะมีไฟเลี้ยวติดตรงกระจกด้วยนะครับ แล้วก็จะด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นกล้องนะครับ ตัวนี้จะมีกล้องรอบคันนะครับ ที่เปิดประตูจะมีคีย์เลสนะครับ หรือว่าเวลากุญแจอยู่กับเราเราสามารถกดล็อกกดเปิดตัวนี้ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องกดกุญแจนะครับผม และพามาดูล้อครับ ตัวนี้เป็นล้อ สิบแปด นะครับ ล้อของ suv โดยตรงนะครับ แล้วก็มีดิสเบรกหน้าหลังเลยนะครับ แล้วก็ลายแม็กสวยมากๆนะครับ พร้อมที่ครอบจานเบรกสีแดงนะครับผมทำให้โดดเด่นนะครับ จะมีราวหลังคาข้างบนนะครับ พร้อมด้วยซันรูฟนะครับผม ซันรูฟนี่ผมบอกได้เลยว่าบานใหญ่มากๆครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในตัวรถดีกว่านะครับ นี่ครับ ผมบอกได้เลยว่าหรูหราอลังการมากครับ ด้วยรถเจ็ดที่นั่งนะครับผม นี่ครับ ก็พวงมาลัยนะครับผมก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับผมจะตัวนี้จะเป็น cruise control นะครับ นี่ครับ ดูคอนโซลเกียร์ครับผมนี่ครับคอนโซลแอร์ นะครับ พร้อมด้วยตัวนี้จะเป็นลายไม้นะครับเป็นลายไม้คลาสสิกมากนะครับหน้าจอ นะครับจะมาในรูปแบบ touch screen นะครับสิบนิ้วเลยนะครับดูเต็มที่เลยนะครับ และที่สำคัญผมให้ดูตรงนี้ด้วยครับ นี่จะเป็นกล้องบันทึกนะครับกล้องบันทึกหน้ารถนะครับติดมาจากโรงงานเลยนะครับพร้อม memory นะครับผม นี่ครับเห็น memory ไหมครับมาพร้อมเลยนะครับ และตรงข้างบนนะครับจะเป็นที่เปิดซันรูฟและปิดซันรูฟนะครับผมแล้วก็ดู ข้างล่างนะครับตัวนี้จะมีที่ชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์ และก็ที่ชาร์จบุหรี่นะครับตัวนี้จะเป็นคอนโซลแก้วน้ำนะครับหรือตั้งแก้วน้ำได้นะครับเปิดปิดได้นะครับตัวนี้ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับที่พิงแขนก็จะเป็นเบาะหนังนะครับสามารถเปิดเก็บของได้นะครับแล้วก็จะมีที่ชาร์จ ยู เอส บี นะครับหรือที่ชาร์จไฟข้างล่างด้วยนะครับหรือตัวนะครับเสียบแจ็ค เอ ยู เอ็กซ์ ด้วยนะครับ เห็นช่องตรงนี้ไหมครับ สามารถวางอุปกรณ์ได้นะครับ มีมาให้ด้วยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็น เปิดฝาท้ายได้ตรงจุดนี้นะครับตัวนี้พับกระจกออโต้นะครับสามารถพับตรงนี้ได้เวลาที่เรากดพับ กดล็อกประตูนะครับกระจกจะปิดอัตโนมัตินะครับตัวนี้ก็ปรับซ้ายขวากระจกข้างนะครับเป็นระบบไฟฟ้านะครับ มาดูแผงประตูครับด้านข้างครับ ตัวนี้ก็จะมาด้วยลายไม้คลาสสิกอย่างที่ผมบอกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหนัง นะครับ แล้วก็เย็บด้วยด้ายขาวนะครับ ผมบอกได้เลยว่า ดีนะครับในราคาที่ แปดแสนกว่าบาทนะครับผมถือว่าโอเคเลยนะครับ และที่สำคัญอีกที่นึงนะครับนี่ครับ scuff plate นะครับติดมา กับตัวรถเลยนะครับจะมีโลโก้ของ DFSK นะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับ เบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้านะครับทั้งคนขับและคนนั่งข้างนะครับเป็นไฟฟ้านะครับผมนี่ครับ ดูภายในนะครับผมผมบอกได้เลยว่านั่งสบายมากนะครับค่อนข้างที่จะกว้าง นะครับแต่ก็ไม่ได้กว้างมากนะครับแต่รู้สึกว่านั่งสบายมากนะครับเบาะนุ่มมากนะครับ ตัวนี้ นะครับที่พักแขนหรือว่าตั้งแก้วน้ำได้ด้วยนะครับ แอร์นะครับผมแอร์จะอยู่โซนนี้นะครับก็จะมี ถุงเก็บเอกสารเก็บอะไรได้นะครับผม ผมบอกได้เลยว่า เห็นตัวจริงแล้วสวยมากๆครับ เห็นตัวจริงแล้วสวยมากๆครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูแถวสามกันดีกว่านะครับ การเข้านะครับ ก็ดึงตรงนี้ตรงนี้พับมาได้ครับ นี่ครับนี่คือแถวสามนะครับ อ่า แล้วตรงนี้สามารถเลื่อนได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะครับ แล้วขึ้นไปนั่งนะครับผมนั่งแถวสามมาแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่านั่งผมไม่อึดอัดเลยครับผมไม่อึดอัดเลยผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับนั่งได้ค่อนข้างโอเคครับไม่อึดอัดนะครับ ก็โซนข้างในก็จะเป็นที่ ตั้งแก้วน้ำนะครับ ซ้ายและขวานะครับสอง สองฝั่งเลยนะครับตัวนี้มีสองฝั่งเลยนะครับ เวลาเราดึงกลับนะครับก็นี่ครับ นี่คือปรับเอนลงได้นะครับปรับได้ สองสาม ระดับนะครับ เบาะ นะครับตรงนี้เป็นที่เลื่อน นี่ครับเลื่อนไปเลื่อนมาได้ครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับผมก็จะมีที่ตั้งแก้วน้ำนะครับ ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับผมข้างหลังนะครับก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ที่ผมบอกครับตัวนี้ก็จะเป็น สัญลักษณ์ไฟเลี้ยว นะครับวิ่งตรงนี้นะครับตัวนี้เป็นรูปค้อนนะครับ เป็นรูปค้อนนะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมเซ็นเซอร์นะครับสี่จุดเลยนะครับ ให้ดูข้างล่างด้วยครับ นี่ครับจะได้เห็น รูปลักษณ์สวยงามมากครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกล้องนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าตัวนี้จะมีกล้องรอบคันนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเบรกนะครับไฟเบรกตัวนี้ จะติดอยู่ตรงสปอยเลอร์นะครับข้างบนนะครับก็จะเป็นครีบฉลาม นะครับ ดูสวยงามครับผมบอกได้เลยว่าดูสวยงามมากๆครับ อ่ะ เดี๋ยว ผมเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับเนาะ ฝาท้ายนะครับเราก็กดจากกุญแจได้เลยนะครับผมโดยที่กดสองครั้งนะครับ อ่าก่อนที่เขาจะขึ้นจะมีไฟกระพริบด้วยนะครับตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับผมนี่ครับมาดูจากข้างหลังไปข้างหน้าครับ และตรงนี้สามารถพับได้นะครับ ดึงให้สุดนิดนึงนะครับ อ่า อาจจะติดเบาะเพราะว่าเบาะแถวสองผมปรับเอนมาสุดเลยนะครับ นี่ครับ มองจากข้างหลังไปแล้วผมพับเบาะให้ดูนะครับจะพับ แล้ว นี่ครับรู้สึกว่าเป็น เรียบเท่ากันหมดนะครับ ข้างหลังตรงนี้นะครับจะ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ส่วนข้างหน้านะครับจะเป็น สี่สิบ หกสิบ นะครับผม เวลาเราเดินทางไป สองคนนะครับ สามารถบรรจุของได้เยอะมากๆครับผม แล้วก็ช่องข้างล่างตรงนี้นะครับ เป็นที่เก็บของเพิ่มได้ด้วยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าราคาเท่านี้กับรถเจ็ดที่นั่งเนี่ย คุ้มมากๆครับ และเวลาที่เราจะกดปิดนะครับ สามารถกดตรงนี้ได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ นี่ครับเราใช้เท้าได้นะครับ หรือว่ากดจากรีโมทก็ได้ หรือกดจากคนนั่งก็ได้นะครับ ที่เปิดฝาท้ายนะครับ สามารถทำได้หมดนะครับ ตัวนี้ เรากด นี่ครับ ถ้าใครสนใจนะครับ โทรติดต่อผมได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ทางด้านล่างนะครับ หรือถ้าใครต้องการที่จะ test drive นะครับ ก็โทรแจ้งผมก่อนได้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่ผมพาชมตัวรถแล้วนะครับ ผมบอกได้เลยว่าราคาสุดคุ้มมากๆครับ ผมอยากให้ทุกคนนะครับ ลองเข้ามา test drive นะครับ และลองเปิดใจนะครับ ยังไงก็อย่าลืมโทรหาผมเบอร์โทรข้างล่างนะครับผม ย้ำนะครับ ตัวนี้นะครับผมย้ำเลยนะครับ ตัวนี้มีสิทธิ์พิเศษเพียงร้อยคันแรกเท่านั้นนะครับ ผมบอกได้เลยถ้าพลาดโอกาสนี้นะครับ เสียใจมากๆ บอกจริงๆ เสียใจมากๆนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสบายสบายสไตล์ฮาร์ทนะครับสำหรับช่องน้องใหม่ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ